ทุกคืนวัน ยังหวั่นไหว รัก ยังไม่คลาย โศกสัน โอ้ ดาวดี น้องนั้น นอละทา ก็ยังหวั่น มองสี คิดถึง แต่นาง ยืนหน้าเศร้า คิดถึง แต่แม่ดาว วดี
เสด็จพี่อย่าเสียใจไปเลยเพคะ ผู้หญิงเพียงแค่คนเดียว
เจ้าก็รู้อยู่ พี่ไม่เคยรักใคร นอกจากดาวดีเพียงผู้เดียวเท่านั้น พี่ไม่อยากจะบอกให้ใครได้รับรู้
แต่เสด็จพี่ ผู้หญิงเมืองหลวงตั้งมากมายก็มีเยอะ
มาเลยมาเลย
ไม่จำเป็นต้องดาวดีคนเดียวหรอกเพคะ
<laughs> ขอ
ถวายพระคมพระเจ้าค่ะ
ขอทรงได้โปรดขอทรงได้โปรด
องค์หญิงด้วยพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะ
โศกเศร้าเสียใจอะไรร้องห่มร้องไห้อะไรถึงขนาดนั้นหรือเปล่าเจ้าค่ะ
เปล่าท่านนะ
แน่นะ
ร้องห่มร้องไห้เลยที่ไหนกันอ้าวเอาอย่างนี้ วิ่งก็เลิกก็ล่ามาในตำหนักเนี่ย มีเรื่องอะไร
มีเรื่อง อ้าว
ฮะบาเพียว
คือว่าตอนนี้ ว่าที่เจ้าสาวดาวดี หนีการแต่งงานไปแล้วพระเจ้าค่ะ
ฮะ ชัยโย
เดี๋ยวเดี๋ยวพระองค์
ชัยโย ชัยชัยโย
ชโยทำไมเพคะ
ทยโยทำไมเหรอพระเจ้าค่ะ
เกินเกินเกินออกหน้าออกตาเกินไปกับฝ่าบาท
เขาหนีเขาไม่ได้แต่งเขาหนีไป
ดาวดีหนีไปแล้วเหรอ
หนีไปแล้ว
ไม่ได้เข้าพิธีแต่งงานกับลูกสาวของฉันแล้วก็ หนีไปหาตัวไม่เจอไปกับฝ่าบาท แล้วหม่อมฉันก็เห็นว่าเจ้าบาเพลียวเนี่ยเสียอกเสียใจ ก็เลยตกต้องทำสัญญามอบ ดาวดีให้เป็นเมียกับบาเพลียวถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ว่า
แต่ว่าอะไร
พ่อเซ็นคนเดียวมันจะไม่ขังนะพระองค์ประทับตาหน่อยได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ทำไมอ่ะ มัน
เฮ้ย
มันไม่ใช่เรื่องขลังไอ้บาเพลียว สัญญาฉบับนี้ระหว่างพ่อเองทำกันฝ่าบาทไม่ต้องยุ่ง เพราะฝ่าบาทไม่เซ็นมาพิไทยไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่ง
แล้วพระองค์อยู่ในเมืองไม่เจอดาวดีบ้างหรอพระเจ้าค่ะ
โธ่
องค์หญิงแล้วพระเจ้าค่ะเจอบ้างเจอบ้างหรือเปล่า
บาเพี
ไม่เจอเลย
บาเพียว
พระเจ้าค่ะ
จะไปเจอได้ยังไง ขนาดดาวดีอยู่กับเจ้าจะแต่งงานกันอยู่แล้ว เจ้ายังรักษาไว้ไม่ได้
ไม่ได้แอบมอง
แล้วจะให้ฉันช่วยอะไรไว้
ไม่ได้ทหารเอาตรงเอาตัวมามั่งแน่นะ
โอ้โหท่านนะ
ไม่มีอยู่แล้วแหละท่านนะ
แอบหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
เปล่า
แอบ
เฮ้ย
ขอเดชะทรงได้โปรด บัดเดี๋ยวนี้กองทัพของแผ่นดินหงสาวดี ยกทัพสู่ประตูวังแล้วพุทธเจ้าค่ะ
เสด็จพี่
หงสาวดี มันมีความหมาย หรือว่ามัน อวดใหญ่ พยอง ยกทัพมา ใจข้ามนมอง โถมันทำ ลำพอง เพลอไพร
แกล้งโกหก เจ้าบ้าเพลียว ไปเถอะ เดี๋ยวเดียว ก็เจอ
จริงนะพ่อนะ
สงครามก็มี อาจเจอเธอ ไปสิ ไปเจอ หน้าได้
ฝีมือเท่าเทียม
เพื่อเจอ
น่าเตรียมยกทัพ
เพื่อเจอเพื่อเจอ
เพื่อสดับ ดินแดน เรารู้ทั่วกันจะล่ากันถึงแก่น เพื่ออาจน่าเจอแฟน
ใช่
ก็ได
เออเออข้าก็อยากจะเจอลูกข้าก็อยากจะ
้
เจ้าอย่า
เจอลูก
มัวช้า ฟังเราบ่งชี้ เจ้าอย่า รอรีรีบรุก
ยับหมดแล้วพ่อยับหมดแล้ว
เก็บให้ดีเก็บให้ดี
ตอนนี้ ข้าศึก มันมาบุก เราก็ ต้องรุก ขับไร โถ มันมาไร รบเรา นรธา ตัวเราก็ไม่เคย กลัวใคร
เชิญเรือฟาบาท นรธา
ระวังตัวนะไม่ใช่ข้าเสด็จพ่อ
ไม่ต้องมาไหว้กู เดี๋ยวเจอกันแน่
บอกหยุดนะ ไอ้พวก อะมนุษย์ มันเลวที่สุดบาสี ลุงลองขยี ไอ้ตองเย
ทำไม
มันพา มาขยี้หยิบยื่น
กล่าวโคคารวะ องค์พระเจ้าลุง ตอนนี้จะยุ่ง กันใหญ่ นี่ฝ่ายขวา นี่ฝ่ายซ้าย ทำให้ได้อาย คนอื่น
ไอ้พวกยศไม่ใหญ่ กูบอกเลยให้หยุด เฮ้ยนี่อาวุธ กับชีวิต พวกมึงเห็นกันบ้างไหม นะมึงจะตายเพราะมีด ถ้าร่างมึงไม่ฟิตอย่าฝืน
อย่ามาอวดใหญ่ เรานี่ไม่นิยม ประเดี๋ยวจะฟัน ให้ล้ม ทั้งยืน
ดูมันดูมันไม่เจ้าลูกดูมัน ยิงขยองเหลือเกิน
เอาดิ
กลับไปเถอะพระองค์
โมโหที่สุดพูดปากสั่น
โอ้ย
แก่แล้วแก่แล้วแก่แล้ว แก่แก่แก่แล้วปากสั่นแล้วไม่ใช่ครับฝ่าบาทพี่น้องกันค่อยๆคุยกันนะ
ถอยไป ใจอยู่ในคันเครื่องแขน อารมณ์กูนั้น ฝังแน่น ทำให้กูแสน สุดฝืน
ฟังคำบ่งชี้ จากมังสีชาติเราขอ ประกาศกึกก้อง ทำไม น้อมนอบตอบสนอง เดี๋ยวชีพจะขุนข้องคมคืน
ตัวข้าต้องยี ครั้งนี้มางาม มาด้วย ส่งขามฆ่าคน รับรองต้องปี ต้องปน ฟังกันสักหน อย่าได้ฝืน
ไอเรื่องฝีมือเราก็ม
มานี่มึงมามามา
ี ฮะ
มามามากูจะรู้ไหมแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไอเรื่องฝีมือเราก็มี ใครอยากลองดี ลองได้
เออ
หัวใจเต้น
โอ้โหเอาจริงวะ
เล่นกับความตายฟังความหมาย อย่ามึน
อร่อยจะลึก ที่มันฝังแน่น กูจะขอทวงแค้นกลับคืน
ได้
เออมากันให้หมด
จัดการมัน
ขออนุญาตเสด็จพ่อ
ตองยี มังสีชาติไอ้ขวางพามันให้หมด
ไประวังตัวระวังตัว
นำแผ่นดินตองอู ให้กับหลานกูได้ครอง
ฆ่ามัน
เฮ้ยมึง
พระเจ้าลุง
ไว้ไง
ระวังให้ดีนะบุญค่ะฝีมือมันก็ไม่ธรรมดาเดี๋ยวหลานจะคอยประคองคอยช่วยอยู่เบื้องหลัง
ถ้าลุง ถ้าลุงทำแบบนี้ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้านรธาจะไม่ขอนับถือต่อไป
หุบปากไอ้นรธา ว่าวันนี้ต้องการเพียงเดียวคือแผ่นดินตองอู กลับคืนให้กับหลานกูถ้ารักตัวกลัวตาย เซ็นมอบเมืองมา
ไม่ได้ เอาชีวิตเข้าไปเลย
เฮ้ย มาซุบ
ช้าก่อนไหมเจ้าลุง
หมายความว่ายังไง
ท่านจะฆ่ามันตอนนี้มันก็ไม่สะใจนะเส สู้จับมันเป็นๆเข้าสู่แคว้นดินแดนแห่งหงสาวดี ทรมานไม่ได้ตายทั้งเป็นไม่ดีกว่าหรือท่านลุง
ท่านลุง อย่าทำแบบนั้นนะ
ดีมากตองยี ในเมื่อเจ้าต้องการเช่นนั้นจะเป็นเลยเล่า จับตัวไป สู่หงสาวดี
ความตายมาถึงมึงแล้ว <laughs> ไปไป ไปสวย
เหตุไฉนใหญ่กันเล่า เสด็จพี่นรธา
ทรงได้โปรด
อะไรกันท่านนะ วิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว
ทรงได้โปรด ขณะนี้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
องค์ตองยียกกองทัพมา เสด็จพี่นรธาของฝ่าบาทยกกองทัพไป ถูกจับตัวเข้าสู่ตองอูประเทศเลยค่ะ
จริงๆเหรอท่านนะ แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงกันเล่า
ไม่มีใครที่จะช่วยเหลือได้ฝ่าบาท
ท่านนะ
มีหนทางเดียวเท่านั้น ในแคว้นเราในเมืองเรา คือคนขี้คุกเมืองเลิงแต่หม่อมฉันก็สั่งจำคุกไปเสียแล้ว
ท่านนะเมืองเริงอยู่ในคุกจะออกมาได้ยังไง
ทรงได้โปรด ในเมื่อหม่อมฉันเป็นตุลาการตัดสินเขาเข้าคุก แต่ฟ้าหญิงเหมือนพระองค์แทนกับกษัตริย์นรธา ก็สามารถเบิกตัวออกจากคุกได้เดียวค่ะ
จริงๆเหรอท่านนา
พระเจ้าค่ะ
ถ้าเกิดว่าอย่างนั้นแล้วท่านนารีบเดินทางไป
อย่าเพิ่งรีบอย่าบอกฉันจะพาไปพระเจ้าค่ะ
รีบจะแย่แล้วอยากเจอเมืองเลิงเหลือเกิน
ใจเย็นใจเย็น กล่าว รับบัญชา จากฟ้าหญิง จะทำ ทุกสิ่ง ที่สั่ง แม้คนที่ถูก คุมขัง ทุกแล้วก็ยัง ไม่เคย อีกใจหนึ่ง หรือก็นึก เมื่อยามเกิดศึก ครั้งใด ไอ้เมืองเลิง เก่งหลาย รับรองว่ามันไว จริงเว้ย อีกใจหนึ่ง หรือก็แค้น มันฝังแน่น สนิท ขึ้นหาตั้งคืน ไม่พ้นผิด รับรองมาชีวิต ละเวย รีบไปวันนี้ รับรองว่าสนุก เบิกคนออกจากคุก ยังเคยเชิญด้วยค่ะ
อย่าได้ช้าเลยท่านนะรีบไปกันดีกว่า
เฮ้ยไม่น่าเอามาติดคุกติดตารางเลย
ลำบากจังวะ
กูไม่น่ามากับมึงเลยเนี่ย แล้วพ่อแม่กูจะอยู่ยังไง ออกไม่ได้ด้วย
ลม ป่าครางแววแผ่วโชย อ่อนโรยสมอยอ้อยอิงกิ่งไม้ แผ่วครางวิวชอยปลิวไม้ไกว ดังซ้ำเติมพี่ให้ ครวนวิโยคไม่สาง สาย ลม พาน้ำค้างพรางพรมพี่หนาวระทมหมดทาง โท ใจ นางใหญ่ร้างรักลา หายหน้า สิ้นเงา คืน ก่อน นอนเพ้อละเมอคร่ำครวญ ยามห่างอ้างว้างรันจวน คิดถึงนวลเนื้ออุ่น เคยนุนแนบสวงเจ้า นุนตัก เจ้าผลักไม่ยอมให้นุน เพียงงอแม่คุณขอเพียงอุ่นดังครั้งเก่า เคยลมเล้าเอาใจพนอ ยามรักเธอยังเคล้าคลอ งอนก็งอ รักเจ้า แต่นรกหรือไรบันดาล ให้วิมานรักกลายเป็นเศร้า น้องโกรธยายน้องจากไป ตัดใจจากพลันแปลพันจากเรา ลม ลมจ้าปราณีนลม จงพัดเอาความพิรม ไม่ชมเหมือนเก่า ขอเพียงนุ่นนอนเช่นเคย เชยเจ้า อย่าให้เฝ้า คอยฝัน
ใคร โอ้พระสัตดีมานะ มึงกัดขาเลยเอากุญแจมาเปิด
มังเลิง มังเลิง มังเลิงมังเลิงเป็นยังไงบ้าง
องค์หญิงเลตยา
มาไหมเนี่ย
เออคือว่า ช่วยฉันหน่อยนะ เธอรู้อะไรได้เปล่า ระหว่างที่เธอได้อยู่ในคุก พระเชษฐา นรธา ถูกเสด็จพี่ตองยีจับตัวไป ฉันมองไม่เห็นใครแล้วนอกจากเธอ ช่วยฉันหน่อยนะ
องค์หญิงเสด็จมาถึงที่คุมขังที่จองจำของนักโทษชั้นเลว เพื่อต้องการจะขอร้องด้วยข้าพเจ้า ให้ไปช่วยราชบุตรนรธา
ใช่เมืองเดิง ฉันมองไม่เห็นใครแล้วนอกจากเธอ ที่เธอจะช่วยเสด็จพี่นรธากลับมาได้
แต่ข้าพเจ้ามีข้อแม้
ข้อแม้อะไร
ข้าพเจ้าขอเพียงสามประการ ประการแรก ถ้าข้าพเจ้าช่วยนรธากลับสู่มาตุภูมิได้ ต้องให้ข้าพเจ้าพ้นจากเครื่องพันธนาการคุมขังทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่
ได้ฉันสัญญา
และประการที่สอง ต้องคืนตำแหน่งแม่ทัพให้ข้าพเจ้า
ข้อนี้ฉันก็ตกลง
ประการที่สาม ประการสำคัญ ข้าพเจ้า ขอแต่งงานกับองค์หญิงเรตยา
ฉันตกลง ฉันให้คำมั่นสัญญา
ตกลง
แน่ใจนะ
แน่ใจ
แน่ใจเฮ้ยเปิดคุก
อ่ะ
อ้าว
ตายแล้วเผลอปากพูดไปหรือ
เอา
เปิด
เปล่า
มันเปิด
คุกเลย
เนี่ย
เปิดได้ตั้งนานกูน่าจะออกไปแล้วเนี่ย
ข้าพเจ้าจะไปช่วย และจะกลับมาทวงสัญญาคืน
ได้เมือง
เปิดได้ไงวะเนี่ย
เอาเปิดแล้ว
รีบไปรีบมานะ
โอ้ย
แหมเมืองเลิง
มีหอมจำไว้ก่อนด้วย
ไป
เฮ้ย มันต้องพึ่งสัตดีแล้วแหละ
รีบพาเสด็จพี่นรธา
ได้ยังไงวะ
พระเจ้าลุง
เอาเว้ยเอาเว้ย
มันเป็นใคร
ระวังให้ดี
เจอแล้วเว้ย
อย่าเข้ามาใกล้ๆกูกูกลัว
ไอ้เมืองเลอนี่แหละ ที่หลานเคยแพ้มาแล้ว
รักตัวกลัวตายถอยไปดีกว่า
องค์จอมกษัตริย์ อลองขยี ท่านโดนเป่าหูแล้วรู้หรือไม่ ว่าไอ้ตองยีนี่นะคือคนคิดคดทรยศ แต่ถ้าการครั้งนี้ท่านยกทัพมา และข้าพเจ้ายกทัพมาเพื่อหมายตัว
ใช่
องค์ราชบุตรนรธากลับสู่มาตุภูมิ
เฉยๆสิ
ข้าพเจ้าขอท่านดีๆท่านให้หรือไม่
<laughs> เอาสิ ถ้ามึงคิดว่าฝีมือมึงแน่ก็เข้ามาชิงไป
จัดการเลยเพื่อน
เฮ้ย
เอาที่วิชาที่อาจารย์สอนเอาไว้
เฮ้ย พระเจ้าหลวงไม่ต้องกลัว
ว่าไง
เดี๋ยวส่งหน่วยกล้าตายไอ้ป๋าโลมานี่ไปก่อนเลยฆ่ามัน
เฮ้ยเข้ามัน
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
โอ้ เฮ้ย
เอาเว้ยเฮ้ย ไปสองไปสองแล้ว
ไป
เป็นยังไงบ้างพระเจ้าหลวง
เฮ้ยมันฝีมือมันใช้ได้
ตายตาย
ไปสาม
เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไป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 
ตามไป
ไปไปไป
อย่านะ
เฮ้ยตามไป
ไอ้นี่สิวะ
ชนะ เหตุไฉนแย่กับเรา เสด็จพี่หนึ่งนรธาถึงไม่มา
มาแล้วเนี่ย
เสด็จพี่
โอ้ทรงได้โปรด เป็นมิ่งขวัญของบัวราชองค์นรธาเสด็จกลับมายังปลอดภัยพระเจ้าค่ะฝาบาท
เป็นยังไงบ้างไหมคะ
โอ้เก่งมากเก่งมากเมืองเลิงเก่งมาก
เป็นไงฝีมือ
เก่งจังนะพระคุณโอ้
โอ้โธ
ถ้าชีวิตข้าครั้งนี้ เปรียบเสมือนเป็นหนี้บุญคุณของเจ้าเมืองเริง ฉันคิดไม่ผิด ที่นำเมืองเริงมาเป็นแม่ทัพในเมืองของเรา ขอบใจมากนะเมืองเริง
ขอเดชะฝ่าพระบาท พระผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินตองอู องค์จอมกษัตริย์นรธา การที่ข้าพเจ้าเมืองเริง ยกทัพ เพื่อไปต้านตองยี และนำหลักชัยของแผ่นดินตองอูกลับสู่มาตุภูมิได้นั้น ก็เป็นเพราะว่าแรงบันดาลใจ และอีกประการหนึ่ง ถ้าข้าพเจ้าไม่ได้อิสระ
ลูกเคยลูกเคย
ต่อองค์หญิงเลตยาที่มอบให้ด้วยข้าพเจ้าเมืองเริง
เก่งเก่ง
ข้าพเจ้าก็คงไม่มีกำลัง และไม่มีโอกาสที่จะไปช่วยท่านเป็นแน่
สิ่งที่เจ้าพูดมา ที่ว่าแรงบันดาลใจของเจ้า มันหมายความว่ายังไงกันนะฮะ
การที่ข้าพเจ้า นำองค์กษัตริย์นรธากลับสู่มาตุภูมิได้นั้น ข้าพเจ้าไม่ต้องการอะไรมาก แต่ข้าพเจ้าเมืองเริง ต้องการสัญญาข้อเดียวก่อนที่ข้าพเจ้าจะยกทัพไปช่วยองค์พระองค์กลับพะยะค่ะ
เอ้า ว่ามา
อ๋อตามสัญญาที่เขาบอกกันไว้
ตามสัญญาที่บอกเอาไว้
ตามสัญญาเพคะ
ตกลงกันต่อหน้าพระนางเลตยาแล้วหม่อมฉันก็เป็นพยานได้พระเจ้าค่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่าจะขออะไรก็ได้จะขออะไรก็ได้
เรตยาพูดไว้เพคะเสด็จพี่
อย่างนั้นเหรอ
มึงขอไปเลยมึงขอไปเลย
ถ้าเกิดว่าเมืองเริงเนี่ย ช่วยเสด็จพี่กลับมาอย่างปลอดภัย เมืองเริงอยากจะได้อะไรหม่อมฉันจะหาให้ได้ทุกอย่างยกเว้นเดือนกับดาวที่หม่อมฉันจะหาให้เมืองเริงไม่ได้
อ้าวเมืองเลิง ในเมื่อ พระคณิษฐาของเรานั้นให้คำมั่นสัญญาต่อเจ้า อยากจะขออะไร ก็ขอมาได้เลย
ข้าเจ้าข้าพเจ้าไม่ต้องการสิ่งใด เหนือคำมั่นสัญญา ก่อนที่จะออกจากคุก คำมั่นสัญญาเพียงข้อเดียว พระผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินองค์จอมกษัตริย์นรธาต้องให้ด้วยข้าพเจ้าเมืองเริง เพราะท่านติดหนี้บุญคุณด้วยข้าพเจ้า และองค์หญิงเรตยาด้วย จงจำคำขอและคำมั่นสัญญาด้วยข้าพเจ้าเมืองเริงไว้ด้วยเถิด